หมี่สั่ว หมี่สั่วเป็นหมี่ หมี่ท้องถิ่นประจำภูเก็ต ถ้าใครมาภูเก็ตต้องได้กินอันนี้นะครับ แต่วันนี้กะวิจะทำใส่กุ้งสดแบบบ้านๆ แล้วก็ต้องมีจืดนะครับ อันนี้ต้มหมี่สั่วกุ้ง
แต่ว่าหัวหัวมัน
เอาเปลือกกุ้งที่หัวไปต้มเป็นน้ำซุป
จะเอา
เครื่องปรุงของต้มหมี่สั่วก็จะมีหอม มีกระเทียม หอมกระเทียมเอาไปทำอะไรก่อนกะเอาเอาไปเจียวก่อน
เจียวกับน้ำมัน
แล้วก็ต้ม ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างอะกะ
น้ำปลา ซอสแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็
ผงปรุงรส พริกไทยใส่ไหม
พริกไทยไม่ใส่
อันนี้แบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
ตั้งเดินก็มาลา
โอเค หมี่สั่ว หมี่สั่วเป็นหมี่ หมี่ท้องถิ่นประจำภูเก็ต ถ้าใครมาภูเก็ตต้องได้กินอันนี้นะครับ แต่วันนี้กะวิจะทำใส่กุ้งสดแบบบ้านๆ ทำน้ำซุป สต๊อกหัวกุ้ง น้ำสต๊อกแล้วก็เอาหอมกระเทียม กระเจียว กับน้ำมันให้หอมๆนะครับ ก็ผัดกุ้งไปรวนกับ หัวหอมเจียวกับกระเทียมเจียว เสร็จแล้วเราก็จะใส่ แต่น้ำซุปลงไป ด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ใส่หมี่สั่วลงไปเลย เพราะว่าหมี่สั่วเนี่ยมันจะเค็มอยู่แล้ว นิด ว้าว หอมนะครับ หอมมากเลย ไปทานกันนะครับ ต้มแป๊บเดียวครับ ให้เส้นมันนิ่มๆก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ว้าว อืม กุ้งตัวใหญ่มากเลย สวัสดีครับ ชิมกันเลย ลงจากเตาก็ชิมกันเลยนะครับ ต้มหมี่สั่วควัน อืม หอมน้ำกุ้ง
ไปตัว ของพี่เอมี่ โย่ตามอยู่ของพี่ไข่โทษ
อืม หอมน้ำกุ้งมากเลย ดูควันครับ อืม
รถ
ทำเสร็จต้องชิมเลยนะครับ
นี่ว่ามานี่ว่าถูกมา นี่บอกโทรมาแบบได้แล้วมั้ง
อืม
เธอไปที รู้ไปกินข้าว
จัดไป อืม อืม อร่อยมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใส่น้ำปลา มันจะหอม ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวเนี่ย
ใส่น้ำปลามันห่อกับ
อร่อยกะ อร่อยมาก
ข้องกุ้งก็
ลองทำดูนะครับ บ๊ายบาย
Summer.